เออ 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 เดี๋ยวกูอัดคลิปนี่หว่าไอ้สัส โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยทุย กันด้วยเลยนะครับผมตอนตะกี้ฟิวตะกี้ชิวไปหน่อยโทษที วันนี้ก็จะมาฉลองผู้ติดตาม600นะครับผมซึ่งผมลืมไปนานมากประมาณ พอ2 เดือน มันโซกูดจริงๆ ก็ผมไม่ลืมหรอกครับทุกผู้ชมวันนี้ก็จะมาแจก Robux นั่นเองสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผม เห็นผมเสียตังค์ไงชอบจริงๆเลยไอ้พวกนี้เนี่ย โอเค ร้านที่ผมจะไปซื้อให้ทุกๆคนก็คือ Art Shop นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็ไม่ใช่สปอนเซอร์กูนั่นแหละกูอยาก ก็มันมีแค่ที่เดียวที่มันเป็น rate 6อ่ะที่กูรู้จักอ่ะ rate 6อ่ะ rate 6ที่เห็น rate 6แหกตาดูดิ rate 6เนี่ย สุดยอดจริงนะสุดยอดจริงๆ ก็ เสียตังค์ไปแล้วนะ มันรู้สึกดีจริงๆในการเสียตังค์เนี่ย ก็300 บาทก็น่าจะได้ประมาณ 1,800 Robux ก็มาแจก 1,000 Robux นะครับผม 1,000 Robux 100 Robux 10 คนนั่นเองนะจ๊ะ10 คนนะ ซึ่งให้เยอะมากๆเลย 1,000 Robux เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ 1,000 Robux ก็ เท่าไหร่วะ ก็ตีประมาณ170 บาทนั่นเอง170 บาท ก็อีก20 Robux ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะครับให้ผมแล้วกันนะขอบคุณ โอเคกติกานะครับผมก็ กติกาทั่วไป นั่นเองนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผม ก็ผมจะทำการ ไลฟ์สดแจกนะครับผมซึ่งจะเล่นเกมควบคู่ไปด้วยนะมันจะได้ไม่เบื่อจนเกินไปมันจะได้ไม่ แค่แจก Robux นะครับผม ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับผม ก็แล้วเจอกันคลิป แล้วเจอกันไลฟ์วิดีโอหน้าครับผมพูดติดๆขัดๆอีกแล้วบ๊ายบายครับผม อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนั่นเองนะครับผมบาย กดก็อยู่ใต้ description เลยนะครับผมหรือใต้คำอธิบายในคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าจุ๊บๆวู้ฮู้